รีวิวเกมซื่อๆตรงๆ สนับสนุนโดย two noobs Game Caster สนับสนุนเองก็ได้เว้ย ผลงานจากค่ายเกมดังแดนกิมจิที่มีจุดมุ่งหมายในการยึดครองโลก พวกเขาประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหลังจากเกมลิงปลากล้วย พาคุณบินลัดฟ้ามายังเกาะแห่งท้องฟ้าที่มีเหล่า monster มากมาย ที่ไม่ต้องจับด้วยลูกบอล พร้อมกับนักศึกษาฝึกงาน Summoners War Sky Arena มารู้จักกับม้วนกระดาษหลากสีที่จะเปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นความสิ้นหวังในพริบตา หากคุณโชคดีอาจได้รับ monster ที่มีพลังอย่างไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยได้บีสลมว่ะ แบบนี้ต้องไปโพสต์ถาม พี่พี่ตัวนี้ดีไหมครับ ถ้ามันไม่ดีจะได้กิน
จัดทีม monster ในแบบของตัวคุณไม่ว่าจะเป็นพยาบาลสาวผมฟ้า หรือจะเป็นมังกรสีแดงที่เกรี้ยวกราด <laughs> ฮ่าฮ่าอยากมีสิพวกนาย ออกเดินทางไปยังดินแดนต่างๆบนโลก Summoners War พร้อมกับเพื่อนๆที่ช่วยคุณไม่ค่อยได้ ต่อสู้กับเจ้าลูกโกเลมที่ดูเหมือนจะมีพลังมากเมื่อเป็นบอสของด่านด่านนี้ แต่ก็ไม่มีใครอยากจะเปิดมันได้ และนี่คือพ่อโกเลมที่มาล้างแค้นให้ลูกของมันในช็อตเมื่อตะกี้
โถ่ยเมื่อไหร่จะหยุดกระโดดวะหยุดกระโดดได้แล้ว
การต่อสู้กับแย้สีแดงที่มีปีกแต่ไม่ได้บินไปไหน
อ่ะโอ๊ยแม่คะเขาทำหนูทำไม
และการต่อสู้กับแม่แย้สามหัวที่คุณไม่ต้องฆ่ามันเองก็ได้
โอ๊ยตายหมดเลยอะแต่โชคดีมีเพื่อนเก่ง
เอื้อกว่าจะเอาคอพันกันได้ครบสามหัวอื้อ
<laughs> ฝีมือไหมเล่าโด
สะสมก้อนหินที่มีตัวอักษรประหลาดและค่าพลังที่คุณไม่ต้องการมาใส่ให้ monster ของคุณเพื่อทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือการเตรียมตัวในการเข้าร่วมศึกชิงเจ้ายุทธภพแห่ง Sky Arena ผู้ติด อี เอ็กซ์ เท่านั้นถึงจะเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของเวทีนี้ monster พร้อม สวดมนต์พร้อม ได้เริ่มก่อน สู้ไปอย่างสุดกำลัง ด้วย skill ทุกอย่างที่มี
อ่ะหนึ่งสองสามเอามีกวาดเลยฟาบฟาบฟาบอาโยนไพ่ต่อฟึบฟึบฟึบโอ้ยง่ายจังเลย
เมื่อกี้เป็นแค่การต่อสู้กับคอมกากๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะสู้กับคนจริงๆใน Live Arena มาดูซิว่ายังจะบอกว่าง่ายหรือเปล่า โอเรโนเทิร์น เอาน้ำลายสีแดงของข้าไปกินซะ ปูด สรุปผลเกมนี้คือแพ้ข้ามไปก่อนแล้วกัน ตายคนเดียวบางครั้งอาจจะไม่สนุกเรามาตายหมู่กันดีกว่าใน Guild War เราสามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้ในหลายๆแบบ และเราสามารถเลือกวิธีการตายในแบบของเราเองได้ เอามันได้เริ่มก่อนลาก่อยแล้วกัน เกมนี้นำแสดงโดย น้องอลิสในชุดซานต้า น้องอลิสตอนอยู่มปลาย และน้องอลิสตอนเป็นเฟรชชี่ ก๊อตจีโดดงานและเพื่อนก๊อตจีสีแดงพร้อมด้วยเป็ดย่าง เอ็ม เค เอ่อ ขาชุนหลี ใหม่แล้วก็พี่ป๋อ Summoners War Sky Arena เกือบลืมไปคุณสามารถเก็บหินที่หาได้อภิมหาโคตรยากใน dungeon เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง monster ของคุณให้เป็นรูปร่างต่างๆได้ นี่คือพิเศษ บ๊อบมาเล่ และการ์ดคันหู นอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะแต่งบ้านให้ดูสวยงามได้โดยไม่ต้องพึ่งโฮมโปรและช่างทำสวน เอาว่าบ่นมาขนาดนี้แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วละกัน Summoners War มีทั้งบน iOS และ Android ฝาก Subscribe ช่อง two noobs ของเราด้วยนะ Yahoo! Subscribe สิครับ ขอบคุณครับ